สวัสดีครับ บ้านใครเคยมีปัญหาแบบนี้บ้างไหมครับ เวลาเปิดประตูทิ้งไว้แล้วลมพัดประตูไปชนกำแพงผนังครับทำให้ลูกบิดเสียหายครับ คลิปนี้ผมจะพามา diy ทำที่กันกระแทกประตูครับ เดี๋ยวมารับชมกันเลยครับว่า ผมจะทำยังไง นี่ครับอุปกรณ์ ขวดครีมครับที่ใช้หมดแล้ว ครับฝาขวดน้ำอัดลม แล้วก็ปืนกาว นี่ครับแค่3อย่างนี้ครับก็ สามารถทำที่กันกระแทกได้แล้วครับ ขวดครีมผมจะเอาแค่หัวกดนะครับ เอาท่อด้านล่างออก เอาเฉพาะหัวกด แล้วก็ฝาขวดน้ำอัดลม เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยครับ ผมจะใช้ ปืนกาวครับยิงกาวเข้าไปในฝาประมาณครึ่งหนึ่งครับ ยิงกาวให้เกือบถึง ประมาณครึ่งฝาครับ แล้วก็นำหัวกดครีม กดเข้าไปในฝาเลยครับ แล้วก็รอให้กาวแห้ง กาวแห้งแล้วครับก็จะประมาณนี้ครับ แล้วเดี๋ยวเราก็จะนำ หัวกดนี้ครับไปติดใส่ครับผนังเอาด้านที่ฝาน้ำอัดลมครับ ติดใส่ผนังครับ เดี๋ยวเรามาติดกันเลยครับเดี๋ยวผมจะใช้ ปืนกาว ยิงนะครับใครจะใช้ เจาะฝังน็อตก็ได้นะครับ แต่อันนี้ผม ทำให้ชมเป็นแนวทางครับ นี่ครับติดแล้วก็จะประมาณนี้ แบบง่ายๆครับ ไม่ยากครับถ้าใครมีขวดครีมก็ นำมา ใช้เกิดประโยชน์ได้ครับผมว่าน่าจะมีทุกบ้านนะครับ นี่ครับหลักการทำงานก็จะประมาณนี้ครับเวลาประตูมาโดนมันก็จะ เด้งออกมาครับ นี่ครับก็จะประมาณนี้ครับ เดี๋ยวเรามาลองปิด ประตูดูครับเวลาประตูมาโดน ตัวที่เราทำไว้ ที่กันกระแทกครับที่ทำไว้มันจะเป็นยังไงนี่ครับประตูจะมาสัมผัส หัวกดครีมที่เราทำไว้ครับ ประมาณนี้ครับ จะช่วยลดแรงกระแทก แล้วลูกบิดก็จะไม่โดนผนัง ประมาณนี้ครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ ฝากกดติดตามกดแชร์กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยครับ ขอบคุณมากครับที่รับชม